สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และวันนี้อยู่กับเราอีกเช่นเคยกับ React ในช่องมิวกี้ไม่มิวใช่มิวกี้มิวปาร์ตี้
ใช่แล้ว ไม่ มีปาร์ตี้ค่ะ
<laughs> วันนี้จะมา React นะคะตัวอย่างของซีรีส์น้อง
อือหือ
NuNew นะคะที่เล่นเป็นพระเอก
ใช่ ใช่
ชื่อเรื่องภารกิจลับ
รับแฟนดอม
ฉบับแฟนดอมแฟนดอมอะไรไม่มีฉบับนี่เราอะ
เออ เออ
ภารกิจลับฉบับแฟนดอมที่ปิดกล้องมานานแล้วนะคะ
รับสมัครแฟนดอม
วันนี้จะมาดูว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นยังไง
อืม ใช่
พระเอกของเราเรื่องแรกจะเป็นยังไง
เขาบอกว่าตลก
อ่ะเดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เอ อ ดูเลยจ้า เอ
เออ
อ
นั่นน่ะ
นี่วง Secret Dream
นี่บอยแบนด์
ไอดอลอันดับหนึ่งของเมืองไทย ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง ตลอด
Secret Dream
และนี่นะนายน้องเล็กของวง
โอ้น่ารัก
และเมนของฉันเอง ฉันและเพื่อนตั้งใจจะไปดูคอนเสิร์ตครบรอบ
เมน
ห้า ปีด้วยกัน
TutorKrp
แต่ คือพวกเราเป็นแฟนคลับนายส่วนสาเหตุที่ต้องพาตัวนายมาก็เพราะว่า เด็กคนนี้ชื่อนินจา น้องเป็นแฟนคลับนายเหมือนกับพวกเรา ตอนนี้น้องป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
อ่า
เรายังอยากให้นินจาได้เจอกับนายอยู่ดีเราต้องวางแผนปลอมรถตู้แล้วก็มาลักพาตัวนายเลยอยากจะถามนายอีกครั้งว่า
โอ้โหโอ้โห
นายอยากไปกับพวกเราไหม
เอ้ย
ทำไมน่ารักจังพระเอกน่ารักจัง
คาเฟ่วันเกิดของผมเหรอครับ
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ค่ะ ถึงแม้ว่านัท
โอ
นายจะเป็นคนขอก็ตาม
้ โอ้
อุ้ย
ย
เข้าใจนะความเป็นแฟน
ใช่
ต้องห้ามใครรู้ตัวจริงของนายเด็ดขาด
คลับอ่ะ
โอ้
ฮะแล้วนายหายตัวไป
อุ้ย
เออ
ใจเย็นๆทุกคนต้องมีสตินะ มันยังอยู่ในสถานการณ์ที่เรา
อะไร
พี่ว่านายต้องอยู่ใกล้ๆนี้แหละ
คือเรื่องมันอยู่ภายในวันเดียวเหรอหรือ
เออ ไม่ใช่
เจ๊แย่แย่แล้วครับเจ๊
โอ้โห
เจ๊เชื่อจริงๆนะ ว่าเราทุกคนเกิดมาเพื่อใครคนหนึ่ง
อุ้ย TutorKrp
จะเป็นแฟนคลับเนี่ยต้องสะสมรูปแบบนี้ด้วยเหรอ
จริงๆมันก็ไม่จำเป็นหรอก ถ้าชื่นชอบศิลปินแค่นี้ก็เป็นแฟนคลับได้หรอก ติ่งประสาทพวกเนี้ยนายเองเนี่ยผมก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว
อุ้ย เต้น cover ไง TutorKrp เป็น cover
แล้วนี่ต้องมาเจอในชีวิตจริง ติ่งเป็นยังไงอ่ะศิลปินก็คงจะเป็นแบบนั้น
อ่ะบูลลี่
อ้าว
นายรู้แค่อย่างเดียว
ติ่ง
ว่านายเป็นไอดอลที่ดี
อืม
แต่นายก็ไม่รู้นะว่าดีพอหรือยัง นายยังสมควรจะได้รับความรักจากทุกคนอยู่หรือเปล่า
ขอให้โลกนี้ใจดีกับนายให้มากๆนะ
อื
จะอยู่ support นายไปนานๆเลย
ม อืม
อืม เออ อืม
อืมจริง
นายจะลงมาจากรถแบบนี้ไม่ได้นะ
ให้พี่นาน่าออกมาสูดอากาศแป๊บเดียวจะเป็นไร ไม่เห็นจะมีรถผ่านมาเลย
อ๋อ <laughs>
น่าสวยเนาะ อืม
นี่ไงว่าเดือนหน้าเออ
อ๋อวันที่ห้า เวลาสองทุ่มทาง ทู ไว ดี นะคะวันที่ห้า
ใช่ทุกวันศุกร์ ศุกร์กับเสาร์
นี่
อ่านั่นแหละ
ใช่
เก็บ
ทุกวันศุกร์และวันเสาร์จ้า
อัลบั้มอันดับหนึ่งของเมือง่ไทย
ใช
ที่ไม่ว่าจะ
ใช่
ใช่ ทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะจ๊ะทุกคน
น่ารักน่าจะเป็นซีรีส์แนว
comedy
comedy เออ
ดราม่านิดนึงเหรอมั้ง
comedy น่าจะเป็นแนวแบบว่า
เออ
ส่วนมากน่าจะเป็นแนวมิตรภาพแนวแบบว่าความรักแบบ เขาเรียกไม่ไม่ใช่ความรักแบบว่ารักโรแมนติก
อืมเป็นแบบ ความรักแบบ
เพื่อนอะ
เออ
เพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ย
เออ แฟนคลับที่มีให้ต่อศิลปินอะไรอย่างนี้เออ
อืม สะท้อนถึงความตัว <laughs> ตัวแฟนคลับสุดๆความเป็นแฟนคลับสุดๆเออ
โป๊ะ <laughs> โป๊ะแฟนคลับสุดๆเออ
แบบความอยู่ใกล้เมนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออความแบบโดนเมนอ้อนเงี้ยเออใช่แต่น้องมิวนิกน่ารักมาก
เมิวนิกน่ารักนะน้องมิวนิกน่ารัก ใช่ ก็คือก็งงมากว่าพระเอก
พระเอกหวานมาก
หวานมาก ไม่พระเอกน่ารัก
ไม่แต่ว่ามิวนิกก็หวานอยู่แล้วใช
ใช่ใช่คือแบบมีความน่ารักคู่กันเออม
่ คู่อืมี
ความแบบเออเอาความน่ารักแบบ พุ่งทะยานเลย
อู้ ใช่ มันก็จะเป็นความน่ารักที่แบบว่าพุ่งเต็มกราฟ
เออแล้วไม่เราเรา เรานักแสดงเขาน่ารักทุกคนเลยนะแบบเน้นเน้นไปทางแนวน่ารักอะไม่ได้เน้นไปทางที่แบบว่า
อืม ใช
หล่อ่เลยหรือว่าเท่แบบเลยแต่มันจะเป็นน่ารักแบบมูดแบบน่ารักเลย
ใช่ เออ ใช่แต่ TutorKrp แบบหล่อนะเต้น cover ด้วยนะ เออ
TutorKrp เขาดีแล้ว
TutorKrp เขาดีอยู่แล้วจริงอืม
ก็
เท่านี้แหละค่ะทุกคน
ไม่กำลังช็อต feel อยู่ก็สนุกน่ารักคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์เบาสมองสบายๆอาจจะไม่ไม่ได้เครียด
ใช่อืม ไม่ได้เครียดขนาดนั้น
ขนาดนั้นหรือมีปมอะไรขนาดนั้น
อืม
เออมันก็จะเป็นแบบภารกิจอารมณ์แบบว่าพา ดารา
อืม
พาพาดาราที่เราชอบไปแบบ
อืม
ไปไปเขาเรียกว่าไงมอบความสุขให้กับแฟนคลับอีกคนที่แบบเป็นมะเร็งอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
เออมันน่าจะเป็นซีรีส์ที่แบบ นั่นแหละสะท้อน feel good สะท้อนเห็นความแบบว่ามิตรภาพเอ่ย
ฟีลกู๊ดอยู่ อืม ใช
ค่วามรักเอ่ยความห่วงใยเอ่ยความ เขาเรียกว่าความอะไรอะความอบอุ่นของความแก๊งแก๊งเพื่อนแก๊งอะไรเงี้ย
อืมใช่แก๊งเพื่อนใช่
มันไม่ใช่แบบแนวโรแมนติก
ห้องกลุ่มของแฟนคลับด้วยแหละเออใช
จ้ะเออความสนุกความเฮฮาความสด่ใสของเด็กๆคิดว่า
อืม
ใครที่แบบอยากจะพักเบาๆสมอง
น่าจะดูเรื่องนี้นะคะทุกคน
เรื่องนี้เชิญไปดูได้เลยค่ะ
ใช่
พระเอกเรื่องแรกนะคะคุณ
ค่ะใช
NuNew ชวรินทร์ของเรานะคะพระเอกเรื่องแรก
่
และเป็นผลงานที่สองต่อจากนิ่งเฮียก็ค่าใครคิดถึงน้องนะคะสามารถไปดูน้องได้ก่อนเลย
อืม ใช่ ใช่ก่อน
นะในซีรีส์เรื่องนี้
ก่อนก่อนน่าจะก่อนดับแสงระวีใช่เพราะว่าข้ามฟ้าอะไรอย่างนี้ก็
ก่อนข้ามฟ้าเออ ก่อนอืม
ดูอันนี้ไป
ก็จะเห็นอีกมุมหนึ่ง
ใช่แล้ว
อีกบทบาทหนึ่งที่NuNew เล่นเป็นพระเอก
ใช
เออ
่
ก็ไปชมค่ะ ห้า พฤษภาคม เวลา สองทุ่มทุกวันเสาร์ศุกร์เสาร์
ศุกร์ศุกร์และเสาร์ใช่
ทาง True ไอ ดี นะคะ ไปสมัครกันได้เลย
ใช่
สำหรับวันนี้
ไปแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ
อย่าลืม
เหมือนเดิม
กดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
อ่า อยากให้เราทำอะไรเหมือนเดิมนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย
ใช่จ้า
คอมเมนต์แบบ
มีอารยธรรม
อ่า <laughs> มีอะไรนะว่าสั้น
ใช่
คอมเมนต์แบบว่า ตัวลูก
<laughs> อืม ตัวลูกพอ
ตัวลูก ตัวไม่ต้องมาแบบ ไม่ต้องบิดตัว
<laughs>
บิดามารดา
เออ
<laughs> เอาตัวลูกพอเบาๆ
เออ
อ่า แบบน่ารักน่ารัก คอมเมนต์แบบน่ารักน่ารัก เออ
อืม
นะคะ สามารถติชมกันได้
ใช่จ้า
ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ และติดตาม React ต่อไปว่าเราจะมา React อะไรนะคะ แล้วก็รออย่าเร่งอ่านนท์อยู่ใช่ไหม รอต่อไป
รอไปก่อนค่ะ
<laughs> รอเหมือนเดิม กำลังเร่งนำอยู่ทุกคนเออก็รอต่อไปนะคะ
ใช่
เดี๋ยวจะเร่งลงนะคะ แล้วก็นั่นแหละ อยากให้ React อะไร React อะไรก็เหมือนเดิม คอมเมนต์ สำหรับวันนี้ค่ะ
บายบายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กลับงามๆหนึ่ง